สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบ
ลุงกับป้านะคะแล้วก็อยู่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
ก็มาถูกเวลานะคะวันนี้มาถูกเวลาแล้วก็มาถูกจังหวะด้วยนะคะก็มี
สมดังนอละแม่นดังใจ
การรำนะคะ ส่วนจะรำนางรำมาจากที่ไหนเนาะรอจบ
สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้
การ รำถวายก่อนแล้วค่อยไปถามกันนะคะ
อกราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญ
แม่สวัสดีค่ะ
ลูกหลาน
อันนี้เป็นรำมาจากที่ไหนล่ะคะ
ขอให้
นะ
มาบ้านขัวสูง
ร่ำรวยดังใจ
บ้านขัวสูง คือรำให้ใครล่ะคะ
เขามารำแก้บนไม่รู้แก้บนให้แม่ป้า
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
FC ของแม่ผู้ใหญ่บ้านขัวสูง
หมดยากทุกความกังวล
อ๋อโอเคค่ะ
ขจัดปัดพ้นไร้โร
ก็
คโรคา
เป็นนางรำจากบ้านขัวสูงนะคะ นับจำนวนคนนะคะ สองสามสี่ห้า สอง
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้
ประมาณ 16คนนะคะ
กกตุ้มดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ก็ เป็นการรำที่สวยงามมากๆเลยนะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหล่อแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
โอ้ เรามาเจอแมงทับพลูนะคะ มาทำงานนะคะ นี่นะคะ แม่สวัสดีจ้า พี่เจนนะคะ อันนี้
ท่านเอ๋ยอ้อที่ลำนอละแม่นลงไหว สุมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ว้าว ก็จบลงไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคณะนางรำมาจากบ้านขัวสูงนะคะ นี่ก็
ส่งหัวใจสีแดงมาสู้ๆส่งหัวใจให้เต็มร้อยเลย
โอเคนะคะ อันนี้เรียกว่าชุดอะไรคะ
นะคะ
ชุดที่ใส่เรียกว่าชุดอะไรคะ
อ๋อ ชุดผู้ไทยค่ะ
ผู้ไทยอ๋อ แต่เป็นเสื้อสีเหลืองเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีหลายสีใช่ไหมคะ สีขาวสีดำเนาะ
ค่ะมีหลายสี
โอเคนะคะ
สีขาว สีดำ สีเหลืองค่ะ
อืม
ไปแล้วนะฮะ FC ทั้ง100ท่านนะครับ อย่าลืมนะครับช่อง ที่ เจนจิรา Channel ด้วยนะ
ก็มี มาแก้บนเนาะ มาแก้บนใช่ไหมคะ
มารำขอพรค่ะ
มารำขอพร อ๋อ จาก FC นะคะ
รำขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ๋อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็เท่าที่เห็นผ่านสายตานู้นนะคะ ก็เป็นผลไม้นะคะ มี ไม่ไหวแล้วต้องตามไปดูนะคะ ตอนนี้
แก้ว เอาแก้ว เอาแต่แก้ว
นะคะ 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 ก็มารำขอพรนะคะ ก็มีผลไม้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะมีมะพร้าวนะคะ มี องุ่นนะคะ มีสับปะรด มีส้ม มีส้มโอ มะม่วง มีลำไยด้วยนะคะ มีกล้วยนะคะ แล้วก็มี ไข่นะคะ แล้วก็รวมถึง พวงมาลัยกรนะคะ วันนี้
มาทางผู้ใหญ่
อันนี้คือเป็นการมารำขอพรใช่ไหมคะแม่
รำแก้บนให้แขกคนค่ะ
แก้ อ๋อ รำแก้บนด้วยให้ FC ด้วย ก็สวยงามนะคะ ชุดที่ใส่มาก็เป็นชุดผู้ไทยนะคะ ใส่เสื้อสี เป็นสีเหลืองนะคะ ก็จะมี ชุดผู้ไทยนะคะ จะมีเป็นสีดำนะคะ สีขาว สีเหลืองนะคะ แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือจะ มีผ้าอะไรนะ เนี่ยค่ะ มีไอ้ ที่ใส่หัวเนี่ยค่ะ เป็นสีแดงนะคะ ที่เราเห็นกันนะคะ มากันเป็นคันรถเลยนะคะ สังเกตจาก ท่ารำนี่คือแบบ เหมือนมีการซ้อมกันมา เพราะว่าพร้อมเพรียงกันมากเลย หรือว่าออกงานมาแทบจะทุกงานแล้วก็น่าจะใช่ถูกไหมคะ ดูจากการรำแล้วนี่คือน่าจะออกงานมาแล้วหลายงาน
ออกงานอยู่แต่ไม่สวย
อืมค่ะ
แต่ดีใจนะที่ชม
ขอบคุณค่ะนะคะ อ๋อเราเจอใครนะคะ ตอนนี้เราเจอพี่ดอนนะคะ เราเจอพี่ดอน ทักทายก่อนนะคะ
คุณนัชชานางรำขัวสูง
พี่ดอนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงคะวันนี้นำทัพนำทีมมาหรือเปล่าคะ มารำ
ใช่ครับผม
มาจากขัวสูงเลยล่ะค่ะ
ครับผมพาที
แฟนคลับแฟนละครอดทนนะพี่
มนางรำมา
พาทีมนางรำมา
นางรำแก้บุญครับ
รำแก้บนนะคะ นี่นะคะ ก็พี่ดอนนะคะ
ครับ
ป๊าดในการแต่งตัวนะคะดูนะคะ
ยังไงครับ
โอ้โห
เนียบมากค่ะ ดูรองเท้านะคะ รองเท้าเนี่ย
โอ้ก็เอาแบบ
เป็น
อย่างนี้เลยครับผมก็จะเอาแบบนี้
สีดำนะคะ
ดูนะคะการ
เวลา
กางเกงนะคะดู
แต่งตัวของเขา
อากาศหนาว
กระโปรงกระเป๋านะคะ กระโปรงกระเป๋า
ก็จะอย่างนี้แหละ
วันหลอกคืนนะ
โหหล่อขึ้น
ผมก็จะแต่งตัว
เขาหล่อนะคะ
ใช่หล่อ
หล่ออย่างนี้
เดี๋ยวนี้เขาหล่อ
ขึ้นนะคะ
ตลอดแหละผมไม่
นะคะ หล่อขึ้นเยอะเลยนะคะคุณดอน
นอกจากว่า ไม่ว่าอยู่ไร่อยู่สวนนะผมจะแต่งตัวอย่างนี้ตลอด
อ๋อจะแต่งตัวหล่อแบบนี้บอกคะ
จะอยู่ไร่อยู่สวนก็แต่งตัวแบบนี้
อยู่ขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดงขึ้นห้วยแล้วผมจะแต่งตัวอย่างนี้แหละ
โอ้โห
สไตล์ของพี่ดอนเนาะ
ผมไม่ได้ไปแต่งตัวชุดทำงานนะ
สไตล์ของพี่ดอนนะคะ
หล่อตลอด
แล้วผมก็แต่งตัวอย่าง
ไม่ ว่าจะไปที่ไหนก็แต่งตัวแบบ
ชาตอน
นี้เข้าเมือง
นี้
ที่มาอยู่เกือบ
เข้านาก็อย่างนี้แหละ
แบบ
เดือน
นอนก็แต่งอย่าง
นี้
ยัง 500
นี้
เข้าเมืองเข้า
กว่าคนเองค่ะอ๋อ
คุมเข้าอะไรก็
แต่งยังไงก็หล่อค่ะ
โอเคนะคะ
ต่อไปเอาแว่นตาดำมาใส่
อ๋อผมก็จะหล่อทุกวันนะครับผมไม่มีวันไหนผมไม่หล่อ
ถ้าใส่แว่นตามานี่คือแบบ
ไม่หยุดหล่อเนาะ
ใช่
ดูหล่อ
ผมไม่มีวันไหนผม
ดูแบบเคร่งขรึมไปเลยนะคะ
ผู้ชายอย่าหยุดหล่อ
ใช่
เพราะผู้หญิงเขาจะหยุดสวย
<laughs> นี่นะคะก็เป็นการทำงานของพี่ยูทูบเบอร์นะคะ ที่
ผู้ชายน่ะมันจะ
ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ มีใครบ้างก็ให้ดูผ่าน
นาน
คลิปสั้นแล้วก็ดูผ่าน
ผู้หญิงน่ะสวยสวยแป๊บ
ไลฟ์สดที่นุกกำลัง
ก็ลงเร็ว
ถ่ายทอดให้ดูอยู่ในณขณะนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ร้อนนะคะ
ผู้หญิงน่ะเปรียบเสมือนดอกไม้นะสวยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โรย
ค่อนข้างที่จะโอเคเลย
แต่ผู้ชายนี่จะหล่อนานนะผู้ชายนี่
เนี่ย เดี๋ยวให้ชม รอบหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเป็น องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะของเรานะคะ ถ่ายกี่ครั้งก็ยังคง สง่านะคะ ยังคงงดงามนะคะ ตราตรึง แล้วก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพวกเราทุกคนนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะ กราบไหว้ขอพรนะคะ นี่นะคะ ก็มี เป็นคำกล่าวให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ adisornแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดทั้งสองด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ